I shouldn't have stopped you.
ฉันไม่น่าห้ามนายไป เลย
Was the right thing at the time,
ห้ามตอนนั้นก็ถือว่าถูกต้องแล้ว
Captain?
At the time.
ผู้กอง แค่ตอนนั้นน่ะนะ กลับมาปัจจุบัน
Secure transmission, Pentagon I D.
มีสายแจ้งข้อมูลลับมาจากเพนตากอน
I will give a clearance.
ไม่มีสิทธิ์ ฟังฉันไปดีกว่า
No, Nick. Stay.
ไม่ต้องนิกนายฟังได้นั่งเลยเพื่อน
Kate,
เคส
let's talk.
มาคุยกัน
I've been looking for you.
ฉันตามหาแกไปทั่วเลย
John,
จอห์น
it's a family affair.
คนกันเองทั้ง นั้น
Even better.
What do you want?
ดีแกต้องการอะไร
Vladimir Makarov, same as you.
วลาดิเมียร์มาคาลอฟเหมือนกับนาย
Go on, General.
พูดต่อท่านนายพล
I got a lead on Makarov's bankroll.
ฉันได้เบาะแสแหล่งเงินทุนของมาคาลอฟมา
We're not looking for money.
พวกเราไม่ได้ตามหาเงินโซบถ้านายหาเงินเจอนายก็หาคนเจอ
Soap, you find the money, you find the man.
Where are you getting intel?
แกได้ข้อมูลจากไหน
Without an army, you got nothing.
ถ้าไม่มีกองทัพก็ไม่มีประโยชน์
Wrong again, boys.
คิดผิดไอ้หนูนี่ฟิลิปเกฟไอ้สัตว์
Fucking believable.
เดี๋ยวจะเชื่อเลยว่ะ
So, you miss me?
โซบ คิดถึงฉันละสิ
Well, technically, you did, didn't you?
จริงๆเลยต้องคิดถึงสิใช่ไหม
Laswell, if you're tracking this, let's call an airstrike.
<laughs> ไอ้ กวนตีน ลัดเวล
Ghost, that is not nice.
โกดแบบนั้นไม่ดี
What are you up to?
พวกแกคิดจะทำ อะไรกันวะ
I'm up to doing my fucking job, kid.
ไม่รู้
You should try it sometime.
ก็งานฉันเหรอมั้งไอ้หนู
My fucking job
งานของฉันคือการไล่ ฆ่าศัตรู
is to kill the enemy. Guess what you are?
เดาได้ไหม ก็แกไง
Let's keep this professional, boys.
มาคุยกันแบบมืออาชีพดีกว่าเด็กๆผู้
Captain, let me paint you the bigger picture.
กองให้ฉันอธิบายภาพรวมนะ
You need Makarov in a pine box, and I've got the nails.
นายต้องเอามาคารอฟลงลง ส่วนฉันมีตะปูตอกฝา
In exchange for what?
จะแลกกับอะไร
A way back.
ทางกลับบ้านไง
I'm not going out like this.
ไม่ยอม ลงเอยแบบนี้
I want my name on a win.
ชื่อฉันต้องอยู่ฝ่ายผู้ชนะเว้ย
Check your inbox, Kate.
คอยดูกล่องข้อความด้วยเคส
I'll be in touch.
เดี๋ยวส่งข้อความไป แม่งหนีอยู่ยังใส่ชุดนายพลน่ะไอ้เวร
I got a name and a location.
จะได้ชื่อกับพิกัดมาแล้ว
I'm not sending my men on a mission.
ไม่มีทางที่จะให้คนฉันไปทำภารกิจแน่ไม่ใช่
This isn't a mission, John. This is intel.
He is a fucking liar, okay?
ภารกิจจอนมันคือ งานข่าวกรองไม่มีทางไอ้ห่านั้นมันชอบโกหกเคส
I'm C I A, John. I know all about lies.
ฉันเป็นซี เอ นะจอน ฉันรู้เรื่องการโกหกดีคุณเองก็รู้
So do you.
Captain,
ผู้กอง
we do deals for intel all the time.
พวกเราผูกพันข่าวกรองอยู่ตลอดอยู่แล้ว
This is no different.
อันนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ
He's right.
เขาพูดถูกนะ
Road to hell or not, Garrick's right.
ไม่ว่าจริงหรือไม่
Boss, we got this.
แต่ไอ้การเด็กก็พูดถูกหัวหน้าพวกเราจัดการได้จอนนี่เอาด้วยไหม
Johnny, you with me?
You know it, L T.
หมวดก็รู้นี่หว่า โอ เคนะให้กูคิดก่อนนะงั้นก็ระวังตัวด้วย
You watch your backs. Right?
เข้าใจไหม เออ ผู้กองลังเลหมวดเอา
What did we get from Shepherd?
จ่าสองคนเอา
How much of it came from Graves?
เราได้อะไรเชฟเพิร์ดบ้างมีข้อมูลส่วนไหนมา จากเกฟ
They're partners in crime, boys.
สองคนนั้นเป็นคู่หูกันนะ
Literally.
คู่หูอาชญากรรม น่ะสิ
Right now they're our partners.
ตอนนี้เขาก็ร่วมกับ เราละ
I vetted their intel.
ฉันตรวจสอบข้อมูลมามันเชื่อถือได้
It's good. They found Makarov's financier.
พวกเขาเจอคนที่เป็นแหล่งเงินทุนให้มาคารอฟเธอ
She's an oligarch named Milena Romanova.
เป็นมหาเศรษฐี
Been doing Makarov's bidding behind the scenes for years.
มิเลนาโร มาโนวาทำงานให้มาคารอฟอยู่เบื้องหลังมาหลายปี
Where is she?
เธออยู่ไหน บนเกาะส่วนตัว
Private island.
Isolated and remote.
แยกตัวอยู่ห่างไกลออก
It's a fortress in paradise.
ไป มันคือป้อมปราการบนสวรรค์
Guess who runs security?
แล้วทายซิใครเป็นคนรักษาความ ปลอดภัยไอ้พวกคอนนี้
Konni Group.
ไง
The intel included blueprints and the lay of the land.
ข้อมูลข่าวกรอง พิมพ์เขียวแล้วก็การดูลาดเรา
What are we looking for?
พวกเราหาอะไรอ่ะ
Can't roll up Milena.
เรารวบตัวมิเลน่าไม่ ได้เนี่ย
Not legally,
ถึงจะรวบไม่ได้ ตามกฎหมายแต่เรารวบเงินเธอได้
but we can roll up her money. Island's got servers that can get us into her banking.
บนเกาะ มีเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้เข้าถึงบัญชี เธอ
We need to get past her security protocols.
ต้องฝ่าผ่านระบบรักษาความปลอดภัยเธอสินะ
Someone out there has a fob key.
มีใครสักคนมีกุญแจรีโมท
We find him, I can get a live line and crack it.
หาตัวให้เจอเ พื่อให้เราสามารถเชื่อมต่อแล้วเจาะ
We'll infiltrate the
ไป เราจะฝ่าเข้าไปทางน้ำแล้วแยกกัน
I'll go for the fob key.
ฉันจะไปหากุญแจ
Ghost secures the rear perimeter.
ส่วน โกสเข้ายึดพื้นที่ด้านหลัง
We'll need eyes.
โกสต้องการ คนเฝ้าระวังนะ
I'll pilot a drone and coordinate from the air.
ฉันจะคุมโดรนแล้วคอยดู จากบนฟ้าแผนฟังดูเข้าท่านี่หว่า
I like what I'm hearing.
Let's go follow the money.
เจ๊ ไปได้ตามถุงเงินกัน เอาว่ะ อีเจนั่นคือมหาเศรษฐีนี่หว่า
Weapons hot, Johnny.
เตรียม อาวุธให้พร้อมจอนนี่
Storm's coming.
พายุกำลังมา
Give me a sit rep, boys.
รายงานสถานการณ์ท่าน หนุ่มๆ
On target, watch about to split up.
จับตาดูอยู่ Watcher แยกกัน
Got eyes in the sky. Let's go to work, Bravo.
จับตาดูบนฟ้าให้
Going in.
กำลังเข้าไปรับทราบ
Copy. Primary objective is the fob key.
เป้าหมายหลัก คือกุญแจ
Milena's security officer has it.
เจ้าที่รักษาความปลอดภัยของมิ เลน่าตอนนี้มัน
He's our H B I right now.
นั่นคือบุคคลมูลค่าสูง เจ็ดเคทรงโมฮอคโคตรเท่เลย
Soap, he'll be on your side of the island.
โซฟเขาจะอยู่กับคุณบนเกาะนั่น
It's an unlucky day.
มันซวยหมอ นี่จริงๆผมจะตามเขาเอง
I'll track him.
เอาว่ะ
Tracking the location of our H B I.
ยิงอิสระ อีกแล้ว
Signal isn't great, but his location will update as he moves.
สัญญาณไม่ดี นะแต่ตำแหน่ง เขาจะอัปเดตเมื่อเขาเคลื่อนไหว
Check.
Seven one, you got a hostile on the dock.
รับทราบ เจ็ดวันมีข้าศึกดัก รอที่อู่ผมเห็นละ
I see him.
Moving to secure the perimeter.
กำลังเคลียร์เข้าไปเปิดวิทยุด้วย
I'll be on comms.
Good luck, L T.
โชคดีหมวด
Yeah, they're gonna need it.
ใช่มันต้องชดใช้ เอาเอายังมึงเลิกเมาส์กันยังกูจะไปละ ไปแล้วนะ ดำน้ำไปเลย และไอ้ท่าเรือนี่มันมีคนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย และอิสระอีกแล้วนะ ได้ยินเสียงละ ขึ้นขึ้นต้องเป็นปืนพกโอเคสวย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  กี่คนวะ ซัดแม่งเลย บนชั้นสองเคลียร์ ไม่เคลียร์ บนชั้นสองไม่เคลียร์ ตรงนี้เคลียร์
Watcher, escape vehicles confirmed on the perimeter.
Watcher เห็นพาหนะหลบหนีในพื้นที่
How many?
There's a cove with four inflatable soft boats, one boat near the east beach,
มีเท่าไหร่ มีเวิ้งจุด หนึ่งมีเรือยางเป่าลมสี่ลำฮอหนึ่งลำใกล้ๆ ชายฝั่งตะวันออกมีกาดคุม
minimal guards.
We can't risk an evac.
เราจะเรียกเสี่ยงให้ มันทางหนีไม่ได้จัดการเลย
Take them out.
Roger that.
รับทราบ
No escape.
อย่าให้มีทางหนี ไม่แล้วเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยทีนี้ตะวันออก กดสี่ดู นั่นมันเดินอยู่ใช่ป่าวะเจ๊ ชอบมากเลยนะไอ้กล้องเนี่ย มีให้ทุกรอบเลย ท่าเรือเคลียร์ไหม ไอ้เวนนี่อีกตัว ตรงนี้ตรงนี้เดินอยู่ โอเคสวย ไปเลยจอนนี่ลุย
Took down the guards on the rear perimeter.
มึงได้ยินได้ไงว่าอยู่ในน้ำเนี่ยจัดการพวก กาดข้างหลังหมดละ
Sabotage all boats and vehicles.
ทำลายเรือพาหนะ
No one gets in or out, Ghost.
ทั้งหมดทิ้ง อย่าให้ใครเข้าหรือออกได้
Count on it.
เชื่อมือได้เลย
Sweeping the beach.
When Shadow scouted the island, they left supplies.
กำลังสำรวจ ชายหาด ตอนนี้ชาโดมาสอดแนมที่เกาะพวกนั้นทิ้งทรัพยากร
See what you can find.
ไว้
Copy that.
รับทราบ
Might come in handy.
น่าจะเอามาใช้งานได้อ๋อพวกชาโดทิ้งของไว้เต็มเลยนะ ถ้าเราเก็บขวดแฟตก็ปิวดิกูจะเก็บทำไมวะเนี่ย
Laswell, you prefer the mountains or the beach?
รัดเวลคุณชอบภูเขาหรือชายหาดครับ
Do I have to choose?
ฉันต้องเลือกเหรอ
Little of both.
ก็ชอบทั้งคู่ แต่ไม่มาก
That's the way, Laswell.
ตอบแบบนี้ก็ได้รัดเวล <laughs> คุยอะไรกันตอนนี้วะ มีตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็เดินอยู่เมื่อกี้ปะ มันไปไหนแล้ววะ นี่ ไง
Boats are down.
กูเจอมึงละ
Going for the helo.
เฮ้ยเหี้ยเห็นละ
Nice work, Ghost.
ล่วง
You need to take down that H V I, Sergeant.
เกือบ แล้ว
Get after it.
On my way.
กำลังไป มันหนีแล้วเหรอ ยิงตัวเดียวเองนะ ห้องน้ำนี่ใช่ไหม โหนี่แม่งใครอาบน้ำนี่โดนถ้ามองได้นะถ้าไม่เอาไอ้ม่านลงเนี่ย ใส่เกาะ แก
Making entry.
ผมกำลังเข้าไป ครับ
Sweep for anything we may need in there, Soap.
ได้มีดขว้างว่ะ เฮ้ยมีคนมีคนพบศพ
Exiting.
กำลัง ออกไป
Copy, I see you.
เอาไปแดกซะ
All perimeter assets are down.
บุคคลประจำพื้นที่ทั้งหมดหมดสภาพ
No movement.
Copy.
ไม่พบความ เคลื่อนไหว
Stay put and keep it secure.
ใครเห็นเราวะ ปืนพกไม่ได้เอาแฟดไปแดก
They spotted you.
เรียบร้อยลงสอง แต่มัน alert แล้วนะมันแดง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 ได้ไงวะ ซ้ายได้ยินเสียงวอลเรียบร้อยมึง กูล้อใต้ตึกเดี๋ยวแหละมา เสียงข้างใน เอาของนี่ว่า เอ็ม สิบหก เก็บเสียง เรียบร้อย เฮ้ยหลัง
Stations,
เรียบร้อย
eyes high, we got a Konni helo in the A O.
โดนถล่มแล้ว
They're on high alert all over the island right now.
มันแจ้ง เตือนไปทั่วเกาะเลย เอาเกียวนะกู ไม่ stealth อีกแล้ว <laughs> stealth ทำไมไม่มันเลย โอ้โหโอ้โหเกาะอีกแล้วเกาะอีกแล้ว จากไหนวะเนี่ย สลับแม็ก ใส่เกาะด่วนเลยตบ เสียงฮอฮอใครปะฮอมันนี่หว่า อันนี้พวกอะไรพวกเราปะ ไม่ใช่นี่หว่า
H V I's down.
เอช วี ไอล่วง
Get its key.
เอากุญแจรีโมทมารับทราบ
Working on it.
ไปยังไงวะนั่นน่ะ ข้างบนนี้สินะ เยี่ยเกาะหนัก
Don't sleep on that key, Johnny.
สลับแม็ก
Get it.
โอ้ยหมดแม็กเลยบรรจุ สาดห่วงเดียวเลย ระเบิด เต็มเลยนี่หว่าหลังด้วยเออโดนแล้ว โซฟน่าจะตายวันนี้แหละดูจากการเล่นของเราแล้ว
Don't leave the fob key behind, seven one.
ล่วงสลับแม็ก ไข่แตกไปมึง แม่งแห่มาเต็มเลย เอาลูกซองดีกว่าแม่งมันกว่าเยอะ หมดยังพวกมึงอะ
They lost you for now.
เสียงซ้ายอะ
What's the
เอาไป
Elena? They go watch her.
Her husband and Makarov go way back.
สามีของเธอกับมาคารอฟมี ประวัติกันอย่างมายาวนานเกิดอะไรขึ้นกับ
What happened to the husband?
สามีของเธอเขาล้ม
He fell on a knife nine times.
ไปโดดมีดตั้งเก้าครั้ง มึงบ้าเปล่าวะ
They're looking for you, seven one.
พวกมันกำลังตามหาคุณเจ็ดหนึ่งรับทราบครับ เรียบร้อยหากูเหรอ
Island's crawling with Konni.
Burn through 'em, Johnny.
With fucking pleasure.
หากูเหรอ มาอีกดิ ใส่กอก่อนใส่กอก่อน อะไรวะเนี่ยปืนอะไรอีกวะ โอเคสลับแม็ก ไอ้บ้านหลังไหนวะหลังนี้สินะ มาเลยลูกซองเข้าเกียร์
Secure his fob key.
Moving interior.
ผมกำลังเข้ามาข้าง ใน
Clear it and sweep for ammo.
บรรจุ มันอยู่ไหนวะ ได้กุญแจแล้ว เจ๊
Got the fob key.
Good job, seven one.
ดีมากเจ็ดหนึ่ง
Terminal is inside a bunker nearby.
terminal อยู่ในบังเกอร์แห่งหนึ่ง ใกล้ๆรีบไปที่นั่นเพราะกุญแจรับทราบ
Push to it with the key.
Moving exterior.
กำลังเข้าไปข้างใน
Copy.
ไหน หมดยัง อ่ะกูเจอทางเข้าแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน อะไรวะเนี่ย กระสุนต่อต้านเกาะเอ้า เอามานี่เลย ซินเทคดีกว่ามีดอีกเอามีดก็ดีกว่าเอาอะไรดีวะเนี่ยกู กระสุนต้านเกาะโอ้โหเอาว่ะ
I suspect the terminal is in the bunker under the radio tower.
ข้างบนมีอะไรวะ
I'm outside the building across from the bunker.
I see you. Move in and check it.
อ๋อ loadout ไม่ work นี่อะไรอ่ะ
Room clear.
เปิดประตูอ๋อโอ้โห โอเค
Bunker door is opening.
เปิดประตูแล้วเจ๊
Copy.
มันเห็นผมแล้วมันเห็น
Clean work, seven one.
ผมแล้ว
Head into the bunker and use the key to access the terminal.
ลวงสอง โอเคไป ล่วง มีอีกมีอีกมีอีก ไม่มีว่ะ
All stations, inside the bunker.
ทุกหน่วย ผมอยู่ในบังเกอร์แล้ว
Copy. Access the terminal, Soap.
อะไรนะเจ๊ว่าไงนะเมื่อกี้มูแต่ดูของเมื่อกี้ เจอของไม่ได้หน้ามืดอย่างเดียวกูไม่อ่านอะไรทั้งนั้น อะไรวะเนี่ยใช้กุญแจ จัดเลย
All right, terminal's booting up.
terminal กำลังบูต
Good work, Soap.
ทำดีมากซบ
I see multiple accounts, banks, routing numbers.
ผมเห็น บัญชีธนาคารรหัส ธนาคารเต็มถึง
To start, but it's all locked under biometric authentication.
จะเป็นจุดเริ่มต้น แต่ทั้งหมดก็ถูกล็อกด้วยการตรวจสอบของ biometric
SIGINT shows multiple calls from the main house.
SIGINT แสดงจำนวนการโทรจำนวนมากอาคาร หลัก
Milena must be inside.
มิลิน่าต้องอยู่ข้าง ในแน่
We need her face,
เราต้องการหน้าตารอยนิ้วมือของเธอ
eyes, prints.
Check. Soap, rally at the mansion.
ทราบซบ ไปเจอกันที่คฤหาสน์
We'll take Milena alive.
เราจะจับเป็น
Konni will protect Milena to the death, boys.
พวกคนนี้ต้องปกป้องมิเลน่าแบบถวายหัว แน่หนุ่มๆถวายหัวสินะ
Death it is. Let's do this, L T.
มาลุยกันเถอะหมวด จัดไป อะไรวะ มีอะไรอีกไหมไม่มีละไป ไม่ได้ไอ้นี่เอ่อ ไม่ต้อง ไหนไหนคฤหาสน์แบบไหน อันนี้มีเครื่องหมายตกใจอะไรอยู่ข้างใน <laughs> เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ ไปไหนอะทีเนี้ย คฤหาสน์นู่นเหรอ กูว่าใช่วะ อ๋อนี่มีโดรนมีโดรน โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอวะเดี๋ยวนี้ โอ้เยอะเยอะนะเนี่ยเยอะนะนี่ เยอะนะนี่ เอาอยากสแกนอะไรสแกนเลยอะ ขอทีเดียวขอทีเดียว จังหวะนี้แหละมึง ไม่ทัน สอนสองซะหน่อย ไปตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ พวกคุณมีปืนอะไรเจ๋งๆไหมเนี่ย แม่งอยู่นู่นเลยเว้ย เดินทางในแล้ว มานี่ดีกว่า บุกแบบมันคาดไม่ถึงดีกว่า ลวงไปหนึ่งตัว
You're compromised.
เออมันต้องงี้ดิวะ มันวิ่งไปแล้ว เสียดายกระสุน ที่นี่ที่นี่ดีไหม
They're settling, you're clear.
พวกมันตัดใจแล้วคุณปลอดภัยแล้ว ไอ้โดนนี่ยิงแม่งเลยไหมเนี่ย เราต้องเปลี่ยนปืนที่มันเก็บเสียง สวยดิอย่างงี้ มีลอกสลิงอีกเหรอ
Found an ascender.
Could be useful.
อันนี้ปืนอะไรครับ โอ้โหลูกซองเก็บเสียง เกิดมาเพื่อผมเลยนี่หว่า <laughs> โชว์กัน เออ เธอไหมวะเอาเธอไหมดิ มีดไม่ต้องแล้ว ระเบิดคัตเตอร์
Found a cluster spike.
โดนระเบิด
High damage, wide radius. Thing of beauty right there.
มาปล่อยโดนระเบิดจากตรงนี้ก่อน ปัดกำลังแม่งเลย โคตรเยอะเลย เอาไอ้กลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยมึงโดนแน่มึงโดนแน่ กลุ่มนี้ก่อน มึง
You're exposed.
โคตรเยอะ คุณถูกเผยตำแหน่งเหรอ ฝันไปเหอะ ฝันไปเหอะว่าจะเปิดเผยตำแหน่งผมได้อะ อันนี้อะไรเนี่ย กระสุนเพลิง เก็บเสียงเอากระสุนเพลิงดีกว่า อันนี้อะไรโดนสอดแนม
You're in the clear.
คุณปลอดภัยแล้วแน่นอน ไหนดูดิมีอะไรบ้าง เข้าข้างหลังดีกว่า ข้างหน้าโดนบินเต็มเลย ข้างหลังขึ้นไปไงวะเนี่ยอ๋อโอเคสวย สวยจัดเลย ไปเดี๋ยวผู้กอง เอ้า มีหน้าล่ะให้สลิงกู
I'm near some small rooms.
สวยครับท่าน เเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
I believe those are cabanas, seven one.
ฉันว่ามันคงเป็น
Not much for the beach, Johnny.
เพิงพัก ไม่ค่อยชอบชายหาดนี้เลย
Prefer the snow, L T.
ว่ะ
Ski or snowboard, so.
ผมชอบ หิมะมากกว่าหมวด
Snowboard.
Snowboarding's for savages, Johnny.
สโนว์บอร์ดมันกีฬาพวกป่าเถื่อนนะ จอนนี่
What say you, Laswell?
แล้วคุณว่าไงรัดเวล
Snowmobile, internal combustion case closed.
มามาเรามานั่ง คุยกัน
Can't argue with that.
อันนี้ไม่เถียง snowmobile เนี่ยเสร็จยัง เออจะได้ลุยต่อ ไป เมื่อกี้ไม่มีนะตรงนี้อยู่ข้างบนหมดเลย อะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วเกือบแล้วกับดัก ไม่หยิบเว้ย เชี่ยกับดักเต็มเลย <laughs> โห มัวแต่เมาส์เกือบแล้ว นู่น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  ลวงไปอีก กดดิ
Heads up, Bravo. I'm seeing new drone activity on the island.
ระวัง บาโวเห็นความเคลื่อนไหวบนเกาะ เคลื่อนไหว ใหม่บนเกาะเหรอ
Eyes high, Johnny. Dust them when you see them.
สอยมันตอนที่เห็นมันเลย
Roger, L T.
ซาผู้หมวด ไม่ใช่มันต้องผู้กองดิ กัปตันผู้กอง lieutenant ผู้หมวด
Soap Romanova's making calls from her office.
โซฟโรมาโนโรมาโนวากำลังโทรออกจากออฟฟิศเธอ
I intercepted the signal.
จับสัญญาณได้ลองฟังดู
It's worth a listen. Stand by.
รอสักครู่
Who is accessing the terminal?
ใครกำลังเข้าใช้ เครื่อง thermal เนี่ย
Find Gustav, now!
ตามหากูสเตฟเร็ว
Gustav is no longer available, lass.
กูสเตฟทำอะไรไม่ได้แล้วแม่คุณเอ้ย
Be advised, Milena's spooked.
แจ้งให้ทราบมิเล น่าตกใจมากเธอคงรักเงินก้อนนั้น
She loves that money.
Good.
มากดี
We'll weaponize that.
เราใช้สถานการณ์นี้แหละให้เป็นประโยชน์ เอาเลยลุยต่อ เรียบร้อยมีอีกเยอะ อ้าวไอ้นี่แม่งหน้าคว่ำมาแล้วเมาไงวะ ข้างในสินะ แล้วเข้าไปไงวะเนี่ยทีนี้เห็นขวาล่างมีตัวหนึ่ง เรียบร้อย แล้วไอ้บ้านหลังนี้มันเข้ายังไงวะเนี่ย เอายิงแม่งก็ได้นี่หว่า
Main house, moving interior.
Copy.
อาคารหลัก กำลังเข้าไปข้างใน
Be advised, I'll lose visual.
Jack, where's Romanova?
Hold up in her office, third floor, behind a secure locked door.
ซ่อนออฟฟิศอยู่ใน นั้นชั้นสาม
How do we breach it?
ชั้นสามทราบ
Ghost, if you cut power to the security system, I can open the door remotely.
โกด ตัดไฟจากระบบได้ตัดเลยนะรับทราบ
Copy. Killing the power should kill the drones too.
ทำให้ไฟใช้การไม่ได้
Even if we do get to Romanova, Konni won't stop.
They'll stop when they're dead.
อย่าวิ่งดิ
Good point. Hope you know what to do.
Clean and clear, Watcher.
หูแม่งไม่เข้าเลยกูไปแล้ว
My specialty.
ไอโรมาโนวามึงอยู่ไหนวะอีเจ นี่อะไรวะเนี่ย ปืนพกอะไร อีก
Ghost, what's the power update?
Breaker's located.
เอามาเลย
Stay on it, Johnny.
ปืนพกหรือกระสุนเพลิงดีวะเนี่ย พกคู่ดีกว่าเท่กว่าเยอะ อีเจมึงอยู่ไหนวะ
Kill the security system kills the drones, yeah?
That's the idea.
ตัดไฟดิไอ้โกด อ๋อขึ้นไปอีกเห รอ
Watch those drones, seven one.
ระวังโดนด้วยนะเจ็ดหนึ่งรับทราบ ระวังโดนอะไร โดนโดนหรือโดนยิง เหมือนให้ฟาร์มอะ ไปละ
L T, give me a sit rep.
ผู้หมวดรายงานสถานการณ์ ด้วยอุ้ยไอ้เหี้ยเต็มเลย
Nearly done.
อุ้ย แม่งเฮ้ยเอาไปแดก จนกว่าจะตายอ่ะ เอ้ยเฮ้ย เยอะว่ะ สลับแม็ก
All stations, power is down.
ไฟฟ้าดับแล้วสวย
Copy that. Drones are out too.
Right on time. Pop the lock on Milena's door, Laswell.
ตรงเวลา เป๊ะ กดประตูล็อกเลย
On it. Stand by.
มึงโดนพก คู่แน่นอน
Doors open, boys. We're in.
See you inside, Johnny.
ประตูเปิด แล้วหนุ่มๆเข้าไปได้เจอกันข้างในจอนนี่ มีของไหม ไม่มีนะ
Get in there, Johnny.
เข้าไปข้างในจอนนี่อีเมียหน้ามึงเจอปืนพกคู่กูแน่มึงมานี่อีเจ
Special Forces, show your hands!
รบพิเศษยกมือขึ้นจ้าเอ๋ ยกแล้วจ้า นิ่งว่ะเจ๊เนี่ย
Sit.
นั่งซะ
Fuck you.
ไปตายซะ
Sit down, Milena.
นั่งลงมิเลน่า แม่
Where's your boss?
เจ้านายอยู่ไหนวะฉันไม่มีเจ้านาย
I don't have a boss. No one tells me what to do.
ไม่มีใครสั่งให้ฉันทำอะไรทั้งนั้น
How we doing, boys?
มาละ
She's not talking.
เธอไม่ยอมพูดเจ๊
She's about to.
เดี๋ยวเธอก็พูด โกดไปเอา อะไรมา
Give me your hand.
ยื่นมือมา
Why? Or else you'll cut it off.
ทำไม ไม่ยื่นจะตัดเหรอ
Not my style.
ไม่ใช่แนว ฉัน
He might.
แต่ถ้าเขาเราไม่แน่
Why the mask?
ทำไมต้องใส่ หน้ากาก
I hide my face.
กูหล่อไงมึงรู้ไหม <laughs> เอามา ให้นิ้วเดียวอ่ะ
We're in.
อีเข้าใจละ
Nothing in my banking
บัญชี ฉันไม่มีอะไรที่สาวถึงวลาดิเมียร์ได้หรอก
We'll see about that.
เดี๋ยวก็รู้
There's multiple Konni Group accounts hiding in plain sight, several recent transfers to Zordaya prison.
เห็นอยู่ ตรงๆว่าบัญชี กลุ่มคอนนี้หลายบัญชีโอนเงินไปยังคุณซอดาย่าหลายรายการ
The Gulag.
กูหลัก
Money for Makarov's escape.
เงินที่เอาไว้ช่วยมาคารอฟหนีไง
Wealth opens doors.
เงินก็เหมือนประตูสู่โอกาส
Let's withdraw a few rubles from Makarov's coffers then, shall we?
งั้นเอาออกมาสักสอง สามรูเบิลจากถุงเงินมาคารอฟกันหน่อยเป็นไง
Done.
เสร็จละ
Let me know if we hit a nerve.
บอกฉันแล้วกันถ้าเราไปจี้ถูกจุด
eighty-five million of Makarov's transferred to a C I A black fund.
เงินมาคา รอฟแปดสิบ ห้าล้านโอนเข้ากองทุนลับของ ซี ไอ เอ แล้ว
Vladimir's work
งานของวลาดิเมียร์
is already bought and paid for.
มีคนซื้อและจ่ายเงินให้แล้ว
You're not very good at this.
พวกแกทำงานกันไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่า ไหร่
Neither are you. All your men are dead and your accounts are wide open.
เธอก็ไม่ ต่างกันอีเจ๊ คนของเธอตายหมดแล้วเว้ย
You're stealing from Makarov's future, not mine.
พวกแกขโมยอนาคตจากมาคารอฟไม่ใช่ฉัน
Oh, Soap, do you hear that?
โอ้โซฟได้ยิน ไหม
I did.
ได้ยิน
Let's make this personal.
มาทำให้เป็นแค้นส่วนตัวเถอะ
We need to get off the X. Make this happen or we take her with us.
เราต้องออกจากพื้นที่ นะจัดการไม่งั้นเราจะลากตัวเธอไป
Swiss National Bank.
ธนาคารแห่งชาติส วิต
This is your personal.
บัญชีส่วนตัวเธอใช่ไหมอีเจ
Money's hardly been touched.
ดูเหมือนเงินแทบไม่มีใครแตะเลยนะ
It will be.
เดี๋ยวก็มี
Ты за кого, сука, себе принимаешь?
คิดว่าแกเป็นใครฮะ
Hmm, looks like we found our pressure point, boys.
ดูเหมือนเราจะ เจอจุดอ่อนแล้วนะว่าไหม
Let's drain it.
เริ่มดูดเงินได้
Don't, don't you fucking dare!
มึงอย่าคิดเชียว
Something wrong, Miss Romanova.
มีปัญหาอะไรคุณโรมาโนวา
I don't know Makarov's plans.
ไม่รู้เรื่องแผนมาคารอฟเว้ยฉันแค่ส่งเงินให้เท่านั้น
I am a financier, nothing more!
Give him your print.
เอาลายนิ้วมือของคุณให้เขาไป
Or tell us where to find Makarov.
บอกมามาคารอฟอยู่ไหนไปตายซะทั้งแกแล้วก็ไอ้พายกระซิบใน
Fuck you. And that little birdie in your ear.
หูด้วย
That account is my money.
บัญชีนั่นเป็นเงินกู เว้ย
I fought for it, I earned it.
ประกาศเต้นฉีเพื่อให้ได้มา
One more push and we got her.
อีกนิดเดียวเธอก็ติดกับ แล้ว
Last call, or he takes over.
โอกาสสุดท้ายไม่งั้นโดนเกลี้ยง แน่
He'll know you were here.
เขาต้องรู้แน่พวกแกมานี่
I'm as good as dead without my money.
ฉัน ยอมตายดีกว่าถ้าไม่มีเงิน
I need my money!
ฉัน ฉันต้องการเงินเว้ย
We need Makarov.
เราต้องการมาคารอฟ
Where is he?
เขาอยู่ไหน
Vostok!
อีวอสต็อก แม่งไปแดกควายอยู่นั่น อี วอดก้า
There's a wire transfer to Vostok Capital
มีการโอนเงินไปที่วอส ต็อกแคปิตอลในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก
in Saint Petersburg. Vladimir buys old properties,
วลาดิเมียร์ซื้อที่ดินเก่าเป็น อาคารร้าง
abandoned buildings. I don't know how he uses them.
ฉันไม่รู้ว่าเขาจะใช้มันทำอะไร
That's all I can tell you.
ฉันบอกได้แค่นี้
I see it. That's all we need.
ฉันเจอแล้ว นี่แหละที่เราต้องการ
Pleasure doing business with you.
Shake hand ครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยกันนะจ๊ะ
Good chat.
คุยเพลินดีว่ะอีเจ๊เนี่ย
When you beg him for your lives, he won't let you have them!
ตอนที่พวกแก ร้องขอชีวิตจากเขาเขาจะไม่ปล่อยพวกแกเว้ย ขัวขัวเฮ้ย
Увидимся в аду!
แล้วฉันเจอพวกแกสองคนในนรก เรียบร้อยตังค์หมดตูด